ทุกคนคะกล่องพัสดุจากพี่แหนมน้อยมาถึงแล้วค่ะ ของนางอะเหมือนประกาศมาหาย แต่ของพี่เหมือนประกาศหาเอเลี่ยนหายค่ะทุกคน แล้วดูชื่อที่ส่งมาตูนนี่ขยี้ใจชายว่าซะ ข้างในมันคืออะไรรู้ปะมันคือกล่อง พี่ว่าพี่แหนมน้อยไม่น่าจะแกล้งพี่หรอกค่ะทุกคนสเพสตา ลมหายใจเข้า ทุกคนน่าจะถึงแล้วอะอะไรอะมันมีแต่เทปอะ สรุปมันคือน้ำหอมค่ะทุกคนอืมกลิ่นดีมาก เป็นน้ำหอมที่เหมือนไม่ใช่น้ำหอมมันไม่ฉุนอะชื่อน้ำหอมโคริเช่กลิ่น appealing อ๋อกลิ่นเย้ายวนใจอ๋อ อืมหอมหวานนุ่มๆมาทุกคนละมุนละมุนขอบคุณนะคะ จะใช้ทุกวันเลย
นี่คือสภาพหลังแกะเสร็จนะคะ ขอถอนคำพูดที่ขอบคุณเมื่อกี้ได้ไหม
แกล้งกันชัดๆเลย